คร็อกเก็ตกะหรี่ปั๊บไส้มายองเนสมันฝรั่งและผักดอง ตั้งกระทะเนาะใส่เนยลงไป เราทำไส้ก่อนเราจะผัดเห็ดให้สุกก่อนนะ โอเค จากนั้นเราก็ลดไฟลงนิดนึงนะคะ ก็จะมีผงกะหรี่พริกป่นเกาหลีซีอิ๊วญี่ปุ่น น้ำมันงาหน่อยๆ มันฝรั่งต้มสุกผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ร้อนนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วปิดไฟ แล้วก็ใส่ผักดองเนาะ อันนี้แตงกวาดอง ผักดอง อันนี้ที่ไว้กินกับพวกแกงกะหรี่ญี่ปุ่น และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่ทำให้ไส้ตัวนี้อร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้นเนาะก็คือ Balance เบเกอรี่มายองเนสตาเบฟู้ดนะคะ อันนี้คือส่วนผสมของเขาค่อนข้างคงรูปเนาะเวลาผสมก็ผสมง่ายนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีความคงตัวคงรูปดีเนาะเรามาเริ่มห่อไส้กันเลยเนาะแล้วก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลางประมาณ1ช้อนกับอีกครึ่งนึง แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ที่กดแซนด์วิชอันนี้ก็หาซื้อง่ายๆทั่วไป จากนั้นเราก็เอาชุบไข่นะคะ อันนี้การทำงานเราก็ใช้มือนึงเปียกมือนึงแห้งเนาะ มันจะได้ไม่เลอะเทอะ ไฟก็ใช้ที่ไฟกลางนะ น้ำมันต้องร้อนตอนแรก ทอดให้มีลักษณะเป็นสีเหลืองทองเนาะ เราก็จะพักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันสักแป๊บหนึ่งเนาะ คร็อกเก็ตกะหรี่ปั๊บไส้มายองเนสมันฝรั่งและผักดอง